บูชา
วิสัชนา
หลวงปู่คิดว่าอะไรที่ทำให้มุมมองของคนในปัจจุบันมองศาสนาเปลี่ยนไปครับ
อะไรที่ทำให้คนปัจจุบันมองศาสนาเปลี่ยนไปเหรอ
ครับผม
หลวงปู่มองอย่างนี้นะมันมีอยู่สองปัจจัยคือปัจจัยหลักก็คือตัววัดพระศาสนาและพระศาสนาไม่ได้มีปัญหาวัดกับพระมีปัญหา อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ สังคมในรอบๆตัวเราและตัวเราเองซึ่งมันมีสิ่งเร้าเครื่องล่อที่ชักจูงเราให้ออกจากความเชื่อเก่าไปสู่โลกใหม่และความเชื่อใหม่ซึ่งมันทำให้อยู่ไกลจาก วัฒนธรรมท้องถิ่นวัฒนธรรมชุมชน ศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีของบรรพบุรุษมันก็จะโดนกลืนและหายไป นั่นแหละคือหลัก เพราะงั้นถ้าเมื่อใดที่เราเจริญแบบชนิดลืมเหง้าลืมตีนลืมราก ลืมบรรพบุรุษ พระศาสนาก็จะกลายเป็นห่างเราไป แต่นรกไม่ห่างนะลูก ตัวศาสนาห่างแต่นรกไม่ได้ห่างนรกตามเราไปตลอด สวรรค์ก็เหมือนกันสวรรค์ก็ไม่ได้ห่างสวรรค์ก็ตามเราไปตลอดเมื่อใดที่เราทำชั่ว จะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาก็ต้องตกนรกอย่านึกว่าคนไม่มีศาสนาไม่ตกนรกไม่มี คนไม่มีศาสนาก็มีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ได้ถ้าเขาทำดีพูดดีคิดดี แม้นไม่มีศาสนา แล้วเป็นดีแบบไหนต้องเป็นดีที่ไม่เบียดเบียนตนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหายอย่างเงี้ย เหมือนกับคน สมมติว่าคนข้างบ้านเราเขาดีมากเลย แต่ตกเย็นกินเหล้าตกเย็นกินเหล้า เมาโวยวายสัพเพเทเมาพอเลิกเมาปุ๊บดีตลอดเลย ไอ้อย่างนี้เบียดเบียนตนไหม เบียดเบียนไหม นั่นแหละก็ถือว่าไม่ดี แม้จะเมาแล้วไม่โวยวายเมาแล้วหลับเมาแล้วนอนเสพยากัญชาเมาแล้วนอน แต่มันก็ไม่ดีไงเบียดเบียนตัวเองทำให้สุขภาพไม่ดี ทำให้สุขภาพเสื่อม อย่างนี้ไม่เรียกว่าดี แต่งั้นดีที่แท้จริงต้องไม่เบียดเบียนตนและไม่ทำร้ายคนอื่นนั่นเรียกว่าดีถูก จบ